สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เสียงในคลิปก็อาจจะมีอู้ๆบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทางตัวเกม Goddeskiss ove ก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมก็ส่วนมากเนี่ยจะปิดเซิร์ฟทุกวันพุธนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นแผ่นเล็กๆนะครับผมต้อนรับกิจกรรมวันฮาโลวีนนั่นเองเนาะ ซึ่งก็มีกิจกรรมให้เข้าร่วมกันอยู่นะครับผมรวมถึงมีตู้กาชาเข้ามาใหม่นะครับพร้อมกับตัวละครใหม่อีกสามตัวสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่า patch ใหม่เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างก็เข้ามาดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่างแรกที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับผมก็คือการเพิ่ม max level ของตัวละครจาก patch ที่แล้วนะครับ ใน patch ที่แล้วเนี่ยเมื่อทำการอัปเกรดตัวละครนะครับเป็นระดับหกดาวเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่สามารถอัพเลเวลให้เป็นเลเวลหกสิบได้นะครับแต่ว่า patch นี้เนี่ยสามารถอัพเลเวลเป็นหกสิบได้แล้วนะครับผม ก็จากที่ผมลองเข้าไปดูในอันดับ พี วี พี นะครับก็มีผู้เล่นบางท่านเนี่ยอัปเกรดตัวละครเป็นเลเวลหกสิบทั้งทีมแล้วนะครับผม เรามาดูกันที่ พี วี พี ใหญ่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออ่านว่าอะไรนะครับผมแต่เป็นผู้เล่นในกิลด์ลิเบล่านะครับนี่นะครับเราก็มาส่องข้อมูลตัวละครที่เขาใช้ใน พี วี พี ได้เนาะก็ที่เห็นนะครับอัพเป็นระดับหกดาวทั้งห้าตัวแล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยอัพเป็นเลเวลหกสิบทั้งห้าตัวแล้วนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะครับสังเกตไหมว่าตัวละครเกือบทั้งทีมนะครับทำการ boost up เป็นเลเวลห้าเกือบหมดเลยนะครับผมยกเว้นตัวแท้งธาตุแสงตัวเดียวเองนะครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับกว่าจะได้ทีมขนาดนี้เนาะพลังลบทีมของผู้เล่นคนนี้ก็อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น นะครับเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับผมมามองดูตัวละคร ID ตัวเองเนี่ยพลังรวมทีมยังอยู่ที่ สองแสน ต้นๆอยู่เลยนะครับ สำหรับข้อมูลนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณมากิด้วยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วเนาะบอกว่า patch นี้เนี่ยสามารถอัพเลเวลตัวละครเป็นเลเวลหกสิบได้แล้วนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีตัวละครหกดาวเลยสักตัวนะครับก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันสามารถอัพเพิ่มได้แล้วเนาะตอนนี้ผมก็ <laughs> มัวแต่ไปนั่งปั้นตัวละครสามดาวเล่นอยู่เลยนะครับนี่นะครับตัวละครสามดาวแทบจะทั้งหมดในเกมนะครับที่หาได้ตอนนี้เนี่ยผมก็เอามาขึ้นเป็นสี่ดาวหมดแล้วนะครับพร้อมกับไล่อัพ boost up ไปทีละตัวสองตัวนะครับเพราะว่าตัวละครสี่ดาวแท้เนี่ยผมยังไม่สามารถหาวัตถุดิบมาทำการ boost up ได้เนาะก็เลยไปนั่งปั้นตัวละครสามดาวแท้เล่นนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาสิ่งที่อัปเดตเข้ามาอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือตู้กาชาวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับผม กดมาที่ Recruit ได้เลยนะครับ สำหรับตู้กาชาฮาโลวีนนะครับผมก็จะเป็นตู้กาชาแบบ limited ด้วยนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าหมดระยะเวลากิจกรรมแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถหาตัวละครพวกนี้ได้อีกนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมีตู้วนเหมือนกับกิจกรรมเฮ้ยเหมือนกับเกม Beat Brave Soul ก็ได้นะครับ ยังไงเนี่ยถ้าใครมีตั๋วฟรีสัก หนึ่งร้อย ใบเนี่ย ก็สามารถเอามาสุ่มเก็บสะสมตัวละครไว้ก็ได้นะครับสำหรับตู้กาชาฮาโลวีนนะครับ ก็จะมีระยะเวลากิจกรรมให้เข้าร่วมนะครับผมประมาณ สอง อาทิตย์เนาะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ ยี่สิบแปด ตุลาคม แล้วก็จะสิ้นสุดกิจกรรมนะครับผมในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าใครมีตั๋วฟรีเยอะๆ จะสุ่มหาตัวละครน้องๆเก็บไว้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาสิ่งที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับตู้กาชาฮาโลวีนนะครับ นั่นก็คือตัวละครใหม่ สาม ตัวนั่นเองนะครับผม รู้สึกว่าผมน่าจะยังไม่ได้โหลดข้อมูลนะครับ เดี๋ยวขอดาวขอดาวน์โหลด Data แป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับตัวละครใหม่ที่เข้ามา สาม ตัวนะครับ ก็แบ่งออกเป็นตัวละครระดับ สี่ ดาวแท้จำนวน สอง ตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวละคร สาม ดาวแท้อีก หนึ่ง ตัวนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับว่าตัวละครทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้าง ธาตุไหน แล้วก็อยู่ในตำแหน่งไหนบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่าเจียงชีเอริก้านะครับผมน่าจะเป็นลูกครึ่งจีนนะครับ สังเกตที่หมวกผีกองกอยด้านบนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกเสียงชื่อตัวละครถูกหรือเปล่านะครับสำหรับตัวละครเอริก้าเนี่ยก็เป็นตัวละครระดับ สาม ดาวแท้สาย fighter นะครับผมเป็นตัวละครธาตุลมตำแหน่งแถวหลังนะครับ แล้วก็โจมตีด้วยกายภาพนะครับผม skill การใช้งานเนี่ยก็จะเป็น skill โจมตีทั้ง สาม skill เลยนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับตัวละครเอมิลี่นะครับผม ต่อมานะครับตัวละครตัวที่สองนะครับก็มีชื่อว่าเวโรนิก้านะครับ เป็นตัวละครระดับ สี่ ดาวแท้นะครับ สายเวทมนต์ธาตุแสงนะครับผม ตำแหน่งแถวกลาง และแน่นอนนะครับว่าการโจมตีเนี่ยเป็น Magic Damage หรือว่าโจมตีด้วยเวทมนต์นั่นเองนะครับผม skill ใช้งานก็จะเป็นเพิ่ม damage เวทให้กับตนเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพิ่มให้ทีมด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วน skill ulti เนี่ยก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลบ buff ของตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับผม อันนี้ผมก็แปลเองแบบคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าแปลผิดพลาดอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ส่วนตัวละครต่างๆที่มีภายในเกมทั้งหมดตอนนี้เนี่ย ผมตั้งใจว่าถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมารีวิวเป็นแต่ละตัวละครไปละกันเนาะ ต่อมานะครับ ตัวละครที่อัปเดตเข้ามาเป็นตัวที่สามนะครับ มีชื่อว่า Nurse Minero นะครับผม Nurse ในที่นี้ก็แปลว่าน้องพยาบาลนะครับ ก็สังเกตจากชุดพยาบาลที่ใส่ได้เลยนะครับ สำหรับตัวละครมิเนโรนะครับ ก็เป็นตัวละครระดับสี่ดาวแท้นะครับ เป็นตัวละครสาย support ธาตุแสงตำแหน่งแถวหน้านะครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นตัวละคร support สาย heal นะครับ ระดับสี่ดาวแท้ตัวที่สองของเกมนะครับผม ก็ ถัดจากตัวละครโซเฟียไปก็มีตัวนี้แหละนะครับ ที่เป็นสาย heal สี่ดาวแท้เนาะ แต่ว่าตัวละครมิเนโรเนี่ยเป็นตัวละครสาย heal ที่อยู่แถวหน้านะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับผม เพราะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยปกติแล้วนะครับ ตัวละครสาย heal หรือสาย support เนี่ยน่าจะอยู่แถวหลังซะมากกว่านะครับผม แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะถึกกว่าตัวละครสายแท้งก็เป็นได้นะครับผม น่าจะออกแนวประมาณว่าเป็น support tank ประมาณนี้เนาะ ก็เอาไปยืนคู่กับตัวละครสายแท้งได้เลยนะครับเนี่ย ต่อมานะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเพิ่มอีกนะครับผมนั่นก็คือไอเทมตกแต่งห้องของตัวละครนะครับ กดมาที่ function room เนาะ ซึ่งไอเทมตกแต่งเนี่ยที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นธีมวันฮาโลวีนนะครับผมกดมาที่คำว่า Furniture Shop เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับธีมวันฮาโลวีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หลักของเกมนี้เลยนะครับ หลังจากว่างๆจากการฟาร์มแล้วเนี่ยก็มานั่งตกแต่งห้องของตัวละครเล่นๆนะครับ ซึ่งไอเทมตกแต่งเนี่ยก็มีหลากหลายมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะผนังพื้นหน้าต่างนะครับ รวมถึงไอเทมตกแต่งต่างๆด้วยนะครับผมแล้วก็คาดว่านะครับปลายปีนี้เนี่ยก็น่าจะมีธีมกิจกรรมคริสต์มาสเข้ามาให้ผู้เล่นเก็บสะสมกันแน่นอนนะครับ ก็สามารถแลกซื้อกันได้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ถาวรหรือเปล่าหรือว่ามีระยะเวลาเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันก็ไม่มีระยะเวลาบอกนะครับ ก็น่าจะสามารถเก็บเหรียญไปแลกได้เรื่อยๆนะครับผม ผมก็คิดว่าน่าจะต้องมีสักห้องแหละที่ผมจะแต่งเป็นธีมฮาโลวีนนะครับ เอ๊เดี๋ยวเราลองซื้อผนังได้ไหมครับเนี่ยโอ้ผนังใช้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ เหรียญเลยเนาะ ส่วนพื้นนี่ใช้ สองพันหกร้อย นะครับ เอ๊ ลองจัดพื้นมาดูหน่อยก็ได้เนาะ นี่นะครับ หลังจากซื้อมาก็กดเข้าไปที่ Store นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะใช้รูปแบบไหนเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมใช้พื้นเป็นแบบ steampunk นะครับ เดี๋ยวเราลองดูพื้นแบบธีมฮาโลวีนนะครับผม อืม ก็ค่อนข้างเท่ไปอีกแบบนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเก็บสะสมแต้มมาแลกซื้อผนัง มาแลกซื้อเก้าอี้ซื้อเตียงเนี่ย โซฟาอะไรพวกเนี้ย มันก็น่าจะออกแนวแบบ อืมออกแนวผีๆไปอีกแบบนึงนะ ส่วนตัวผมชอบระบบนี้มากๆนะครับผม เอาไว้ให้เราเนี่ยจัดห้องเล่นแก้เบื่อนะครับ แต่ข้อเสียของระบบ room ก็คือห้องมันเล็กไปหน่อยนะครับ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรากดไปที่คำว่า edit นะครับ เห็นไหมครับ ช่องสีขาวๆเนี่ยก็คือช่องที่เราสามารถวางอุปกรณ์ตกแต่งได้นะครับ ในอนาคตก็อยากจะให้มันขยายให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ แต่ว่าเราสามารถตกแต่งได้หลายห้องนะครับผมเนี่ยมันจะมี ฟอร์ หนึ่ง ฟอร์ สอง นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยถ้าอัปเดตเกาะใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมี ฟอร์ สาม สี่ ห้า เข้ามาเพิ่มหรือเปล่าเนาะ แต่คิดว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่าของตกแต่งมันเยอะขนาดเนี้ยมันก็น่าจะมีพื้นที่ให้เราตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผม โอเคนะครับ แล้วสิ่งต่อไปนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Spin Off นั่นเองนะครับผมกดมาที่คำว่า Battle นะครับ เลือกมาที่ Spin Off นะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับ ตัวละครกิจกรรมเนี่ยจะเป็นตัวละครน้องใหม่ Nurse Minero นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าใครยังไม่มีตัวละครสาย heal แบบสี่ดาวแท้เนี่ย ถ้าใครไม่มีโซเฟียนะครับผมก็สามารถฟาร์มแต้มนะครับ ไปแลกน้องมิเนโรมาใช้กันได้เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรม Spin Off รอบนี้เนี่ยจะมีให้เล่นทั้งหมด สิบห้า stage นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอเทมในดันเนี่ยจะ drop เหมือนกับรอบของตัวละครคาโอรุในรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับผม ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ประมาณ สอง อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผม ไอเทมที่สามารถแลกได้เนี่ยก็กดเข้าไปใน shop ได้เลยนะครับ เอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่โอเคนะครับ เข้ามาที่ร้านค้า Spin Off นะครับสำหรับร้านค้า Spin Off เนี่ยไอเทมที่ผมแนะนำว่าควรจะแลกให้หมดนะครับ จะเป็นไอเทม สาม ชิ้นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดดาวตัวละครจาก สาม ดาวเป็น สี่ ดาวนะครับ ตัวละคร สาม ดาวเจียงชีเอริก้านะครับ สามารถแลกได้ สาม ตัวเนาะก็แลกเอาไว้เพื่อใช้ในการ boost up ตัวละครนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยก็จะเป็นตัวละครเนิร์ดมิเนโรระดับ สี่ ดาวแท้นะครับผม ก็น่าจะเหมาะสำหรับผู้เล่นหลายๆคนที่ยังไม่มีตัวละครโซเฟียนะครับ ผมว่าสามารถปั้นมิเนโรใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็น background ทีมฮาโลวีนที่ผมใช้อยู่เนาะ กดมาตรงที่เลเวลนะครับ มันก็จะมีทีมให้เราเลือกใช้นะครับ ล่าสุดก็จะเป็นทีมวันฮาโลวีนนะครับผม แล้วก็จะมีกิจกรรม login สิบ วันนะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ ซึ่งในวันที่ สิบ นะครับ ก็จะมีตัวละครน้องมิเนโรแจกให้ผู้เล่นแบบฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม สมมุติว่าเราแลกตัวละครมิเนโรมาจากกิจกรรม Spin Off แล้วเนี่ย ในวันที่ สิบ เราได้มาอีกหนึ่งตัวเนี่ย ก็สามารถเอาไป boost up ตัวละครน้องมิเนโรเป็นระดับหนึ่งได้นะครับผม ก็ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างแจกเยอะนะครับ สังเกตไหมตัวละครตู้กาชาที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันจะเข้ามาครั้งละสามตัวเนาะ ซึ่งตัวละครทั้ง สาม ตัวที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถหาได้แบบฟรีๆ สอง ตัวนะครับ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยก็จะมีแจกฟรีในกิจกรรม spin-off แล้วก็มีแจกฟรีใน login วันที่ สิบ อีก หนึ่ง ตัวนะครับผม ผมคิดว่าเกมเนี่ยสายฟรีเล่นได้สบายเลยนะ ถ้าใครนะครับมีดวงหน่อยหรือว่ามีแต้ม ตั๋วกาชาฟรีเนี่ยก็สามารถสุ่มสักร้อยครั้งเพื่อเอาการันตีตัวละครน้องเวโรนิก้าก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตู้ limited นะครับ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีวนมาอีกหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมก่อนจบคลิปเนี่ยขออนุญาตฝากกิลเอเลเกนนะครับผมไว้สักหนึ่งกิลเนาะเป็นกิลเลเวลสิบสามนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ก็ว่างหลายตำแหน่งเลยนะครับผมประมาณ ห้า ตำแหน่งเลยนะ กฎก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แค่เข้ามาเล่นด้วยกันทุกวันก็พอนะครับ ก็ ใครนะครับยังไม่มีกิลอยู่เนี่ยอยากจะหากิลอยู่หรืออยากจะมาอยู่ด้วยกันกับผมเนี่ยก็สามารถกดสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ รบกวนคอมเมนต์ชื่อตัวละครนะครับไว้ที่ด้านล่างคลิปเนาะแล้วก็บอกผมหน่อยนะครับว่าอยากจะขอเข้าร่วมเนาะแล้วก็สมัครเข้ามาได้เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะกดเข้ามารับให้ละกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อไปครับ